สวัสดีครับ M-Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ ชุดนี้เป็นชุดของคุณพี่อิมมี่นะครับ สั่งมาจากเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์ 3,000 วัตต์ของทางร้านนะครับ แล้วก็สั่งพิเศษนะครับ สั่งพิเศษเข้ามาเป็นในเรื่องของ การฟ้าผ่านะครับ Surge Protection กันฟ้าผ่านะครับ พร้อมสายกาวแท่งกาวนะครับ ทางร้านได้จัดให้ครบชุดเลยนะครับ จัดให้ครบชุดเลยนะครับ ตัวนี้มีอุปกรณ์ให้ครบชุดครับ สายแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เสียบเข้ากับแผงได้เลย แผงใช้แผง 300 กว่าวัตต์นะครับ 300 กว่าวัตต์ ถ้าจะเพิ่มแผงต้องต่อแบบขนานกันเท่านั้นนะครับ ห้ามต่อแบบอนุกรมนะครับ ห้ามต่อแบบอนุกรมนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่มีสายไปให้ มีขั้วทองหลวงนะครับ มีขั้วทองเหลืองให้ แล้วก็มีสายต่ออนุกรม แบตเตอรี่นั้นต่ออนุกรมนะครับ เพราะว่าเป็นระบบ 24 โวลต์ ใช้แบตเตอรี่ 80 แอมป์หรือ 100 แอมป์ 2 ลูกนะครับ ต่ออนุกรมกันตรงกลางนะครับ มีสายต่ออนุกรมแบตไปให้ด้วยนะครับ มีสายแผง 15 เมตรนะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดเลย ในส่วนของที่อยู่ด้านบนนะครับ เสียบเข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยปลั๊กนะครับ เพื่อที่จะมาผ่านระบบกันดูดกันช็อตของทางร้าน แล้วก็มีหลอดไฟแถมไปด้วยนะครับ 1 หลอดเสียบกับตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นแจ็คเสียบหลอดไฟ กดสวิตช์บนแป้นนะครับ หลอดตัวนี้เป็นหลอด range กว้างนะครับ ก็คือรับได้ตั้งแต่ 12 ถึง 85 โวลต์นะครับ ความสว่างอยู่ที่ 720 ลูเมนนะครับ ซึ่งมีความสว่างมากนะครับตัวนี้ ส่วนฟิวส์นะครับ ผมมีฟิวส์อะไหล่ไปให้ด้วยนะครับเผื่อป้องกันหลอดช็อตหลอดขาดนะครับ แล้วก็ท่านเอาฟิวส์เปลี่ยนในกระปุกฟิวส์ได้เลยนะครับ อันนี้ทางร้านแถมไปให้เป็นฟิวส์อะไหล่ได้ด้วย พอต่อทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วสังเกตจากหน้าจอ charger นะครับ จะมีรูปพระอาทิตย์นะครับ จะมีรูปพระอาทิตย์ชาร์จลงสู่แบตเตอรี่นะครับ จะมีรูปพระอาทิตย์ชาร์จลงสู่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือต่อครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ เปิดสวิตช์ ปิดทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งานนะครับ ปิดทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน เวลาไม่ได้ใช้งานนานๆก็ปิดไว้ ส่วน เบรกเกอร์ทั้งหมดเปิดไว้เลยนะครับไม่ต้องปิดเบรกเกอร์ทั้งหมดไม่ต้องปิดนะครับ อันนี้ผมทดลองกับพัดลมให้ดูนะครับ เป็นพัดลมไฟบ้านปกตินะครับ ทำงานปกตินะครับ พัดลมทีวีหม้อหุงข้าวนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ ตัวนี้สามารถใช้ได้ครับ ยินดีบริการทุกท่านครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยจะสอบถามต้องการระบบประหยัดไฟหรือระบบต่างๆ เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ โทรมาสอบถามได้ครับ 081 680 6051 ครับ 081 680 6051 ครับ M-Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ ร้านอยู่เส้นหลังวัดพระพุทธชินราชนะครับ หรือวัดใหญ่นะครับ เลยจากหลังวัดมาสักครึ่งกิโลนะครับ อยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนอนุบาลเทศบาลวัดน้อยนะครับ ตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนเลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณเอมมี่อีกครั้งนะครับ ที่ให้ความกรุณากับทางร้านนะครับ สั่งมาจากเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ